มาดูนะครับข้อนี้เป็นเรื่องการวัดตำแหน่งนะครับการวัดตำแหน่งข้อมูลอยู่ในบทสถิติ นะเขามีการกล่าวถึงมัธยฐานเปอร์เซนไทล์และควอไทล์นะอันนี้บอกก่อน หลักสูตรใหม่ไม่มีเดไซน์แล้วนะลูกนะ และไม่มีข้อมูลแจกแจงความถี่ด้วย นะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังก่อน ความสูงนะเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเนียนครับเรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยนะเนี่ยคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ไล่ไปเรื่อย นะมีทั้งหมดเก้าคนนะข้อมูลมีเก้าตัวน้ำหนักรู้สึกว่ายังไม่ได้เรียง อ่ะเรียงใหม่ช่วยกันจากน้อยไปมาก สี่ หก สี่ แปดนะครับอันนี้ห้าสิบ ห้าสี่อันนี้ดีละ ห้าแปดเนี่ยเข้าท่าอันนี้ไม่ค่อยดีต้องหกสี่ก่อนแล้วหกห้า หกเก้าและเจ็ดสิบ อายุรู้สึกก็ยังไม่ค่อยได้เรียง นะต่ำสุดอะสิบห้ามีกี่คนไล่มา มีสองคน สิบหกเยอะหน่อยมีสี่คน สิบเจ็ดมีสามคน นะเรียงให้เรียบร้อยก่อน นะครับเพราะว่าเวลาจะหามัธยฐานควอไทล์เดไซน์โอ้เดไซน์ไม่มีแล้วสิเนาะเปอร์เซนไทล์เนี่ยต้องเรียงจากน้อยไปมาก ข้อแรกครับนักเรียนที่มีความสูงเท่ากับมัธยฐานของความสูง มัธยฐานคือตรงกลางไม่ต้องเข้าสูตรก็ได้ลูกข้อมูลมันมีแค่เก้าตัว นะถ้ามีแค่เก้าตัวตรงกลางคือตัวที่ห้าแน่นอน นะพี่หนึ่งวงไว้ก่อนเลยแล้วกัน แปลว่าเขากำลังพูดถึงใคร พูดถึงใน E เลย ถูกปะ เขากำลังบอกนักเรียนที่มีความสูงเท่ากับมัธยฐานของความสูงก็จะมีน้ำหนัก เท่ากับ มัธยฐานของน้ำหนักพอดี อ๋อโชคดีครับ ใน E เนี่ยนอกจากความสูงของเขาจะตรงกับค่ามัธยฐานของความสูงทั้งหมด น้ำหนักของเขา นะก็ยังตรงกับมัธยฐานของน้ำหนักทั้งหมดด้วย กอไก่เลยถูก พอได้ไหม นะข้อนี้เป็นโจทย์ที่ดีนะ ไม่ยากครับนะโจทย์ยากไม่ใช่ว่าจะดีโจทย์ดีไม่จำเป็นต้องยาก นะแต่ตอนนี้หนูต้องอ่านดีๆนะมันอ่านยากทีเดียว เดี๋ยวขอไข่กับคอควายภาษาที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างจะอ่านยากทีเดียว ขอไข่ครับ นักเรียนที่มีความสูงน้อยกว่านะครับเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบของความสูงเดี๋ยวหาก่อน เปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบของความสูงเนี่ยมันคือใครวะ นะมาคุยกันก่อน อุ้ย เอาตรงนี้แล้วกัน จากตำแหน่ง เปอร์เซนไทล์ที่ R สูตรคืออะไรนะ n บวกหนึ่ง r ทั้งหมดส่วนอะไรครับเปอร์เซนไทล์ส่วนร้อย เพราะฉะนั้นตำแหน่ง เปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบ n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ r คือลำดับที่ อ่ะตัดกันสวยงามได้สอง อ๋อเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบคือคนที่สอง คนที่สอง ความสูงของคนที่สองคือนาย H แต่เขาบอกว่านักเรียนคนที่มีความสูงน้อยกว่า เห็นปะแปลว่าเขากำลังพูดถึงนายอะไรอยู่ นาย I เป็นไง อึ้งอึ้ง ช้าๆนะลูกนักเรียนคนที่มีความสูงน้อยกว่าเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบของความสูงเขาบอกใน I เนี่ย จะหนักกว่า น้ำหนักของนักเรียนคนที่มีความสูงเท่ากับ เปอร์เซนไทล์ยี่สิบของความสูงพอดี ไอเปอร์เซนไทล์ยี่สิบของความสูงนะหมายถึงนายอะไรครับนาย H สรุปข้อขอไข่นะครับเขาถามว่าใน I เนี่ยหนัก กว่า I หนักกว่า H จริงไหม I หนักเท่าไหร่ลูก สี่สิบแปด อย่าเอาไปดูไอ้ช่องที่เรียงแล้วนะลูกนะช่องที่เรียงแล้วเนี่ยไม่ใช่น้ำหนักของใน I นะลูกนะ ใน I หนักกว่าใน H จริงไหม จริงใน H หนักแค่สี่สิบหก เห็นไหม ตัวคณิตศาสตร์ไม่ยากครับ แต่ประโยคภาษาอ่านยากอยู่ทีเดียว นะเนี่ยสไตล์โจทย์ประยุกต์เลยนะครับของสสวท ที่เขาว่าเป็นโจทย์แบบหลักสูตรใหม่นี่แหละ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีโจทย์แบบนี้เมื่อก่อนหูคำนวณกันดูเดือด ข้อควายครับ นะเขาพูดถึงควอไทล์ที่สาม นะดูสูตรก่อนสูตรมัน n บวกหนึ่ง r ส่วนสี่ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง ควอไทล์ที่สาม ไม่ลงตัวแฮะ นะสิบกับสี่มีแม่สองทอนได้ สิบห้าส่วนสองได้ เจ็ดจุดห้า นะครับแปลว่าควอไทล์ที่สามต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างตัวที่เจ็ด กับตัวที่แปดหารสอง ไหนดูซิเขาพูดถึงน้ำหนักถูกป่ะ ตัวที่เจ็ดเมื่อเรียงจากน้อยไปมากอ๋อตัวที่เจ็ด คือหกสิบห้าตัวที่แปดคือหกสิบเก้า หกสิบห้าบวกหกสิบเก้าหารสองได้หกสิบเจ็ด นะแปลได้ความว่า ตรงนี้คือหกสิบเจ็ดกิโล อ่ะแปลครับ นักเรียนทุกคนที่หนักมากกว่าหกสิบเจ็ดกิโลต้องอายุมากกว่าสิบห้าปีจริงไหม หนักมากกว่าหกสิบเจ็ดกิโลมีใครบ้าง หนักมากกว่าหกสิบ หกสิบเจ็ดกิโลนี่มีนาย B โอ้กับนาย D มีอยู่สองคน นะเขาบอกว่านักเรียนทุกคนที่หนักมากกว่าหกสิบเจ็ดกิโลต้องมีอายุมากกว่าสิบห้าปีจริงไหมโอ้ไม่จริงครับ ในด็อกใน D ด็อกหนักเท่ากับสิบห้าพอดี นะสรุปข้อคอควายผิดข้อเดียว นะครับก็ตอบข้อสามนั่นเอง นะถามพี่หนึ่งว่าง่ายไหมพี่ว่าไม่ง่ายนะ เวลาอ่านดูแล้วปวดหัวทีเดียวนะ นะตัวคณิตศาสตร์คำนวณไม่ยาก แต่ตัวภาษาที่ต้องอ่านเนี่ยไม่ง่ายนะครับผมอ่ะผ่านไป